อย่าลืมกด subscribe Oh my god คือแบบเปิดโลกแบบ บอกเลยว่าเราจะมี mission มีภารกิจให้ทุกคนเนี่ยทำด้วย และภารกิจ mission ของเราก็คือ
Hi, how are you? I'm good.
Yes.
ว่าอะไรวะเนี่ย
He win, okay?
แปลว่าอะไรวะเนี่ย What you favorite food? ฮะข้าวอ่ะข้าวหมก
อาคาโม
เขาบอกกินข้าวหมก
ชื่ออะไรครับ อ๋อ ผมนกน้อยโผบินครับ ผมนกน้อยโผบินครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่บ้านเหงาเหงาแบบทำงานทำงานหนักอะช่วงนี้ทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเราอะเคยคิดถึง อี พี ที่เราอะพูดแทนพิมพ์ไปใช่ป่ะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้จะมาพูดแทนพิมพ์แล้วแต่ว่าเราจะมาเล่นแล้วก็เราจะมาชวนคนที่บ้านเล่นใครไม่ดูคลิปนี้คือพลาดมากเพราะว่าบอกเลยว่า go inter
วันนี้เราแบบว่าอยากจะรู้จักคนใหม่ๆอ่ะทุกคนเพราะว่าอยู่บ้านทำแต่งานไม่ได้ออกไปไหนใช่ป่ะจะได้แบบมี connection ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทั่วโลกนะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบิวโหลดแอป Ablo มาเล่นทุกคนก็คือแบบ oh my god คือแบบเปิดโลกแบบ ซึ่งบิวอะเล่นมาแล้วสักพักนึงแต่ว่าทีนี้เนี่ยบิวจะชวนคนที่บ้าน มาเล่นด้วย คือแอป Ablo เนี่ยก็คือไม่ว่าจะแบบอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ประเทศใกล้เคียงโซนยุโรปอะไรเงี้ยเราก็สามารถคุยได้เลยซึ่งวันนี้เราเนี่ยไม่ได้มาคุยธรรมดาเพราะว่าช่องเราแล้วไม่ธรรมดาบอกเลยว่าเราจะมี mission มีภารกิจให้ทุกคนเนี่ยทำด้วย และภารกิจ mission ของเราก็คือ นี่อุปกรณ์ของเราอยู่ในนี้แล้วก็คือทำภารกิจยังไงก็ได้ให้คนในแอป Ablo เนี่ยพูดหรือว่าทำท่าทางตามที่เราจับฉลากได้ Oh my god oh it's so hard
บอกเลยว่าได้ทำการเคาะสนิมของการ speak English ของเราอยู่เราจะมาดูว่าใครผู้นั้นจะทำภารกิจสำเร็จคุณมั่นใจไหมเพราะว่าเรามีบทลงโทษด้วยนะมั่นใจไหม
มั่นใจว่าทำได้
บอกเลยนะบอกเลยนะอยู่นี้นะนี่นี่นี่นะเฮ้ยนะขึ้นกติกาภารกิจของเราจะมีทั้งหมดหกข้อแล้วก็มีทั้งหมดหกผู้เล่นดังนี้ และนี่คือผู้เข้าแข่งขันของเราที่เขาเต็มใจเข้ามาสมัครกันกันในครั้งนี้ mission แรกก็คือให้คนในแอปเนี่ยพูดคำว่า smile smile สามารถทำท่าทางได้แต่ว่าห้ามบอกเด็ดขาดห้ามพูดคำนั้นด้วยคำที่สองให้คนในแอปพูดว่า good night คำที่สามให้คนในแอปพูดว่า lion คำที่สี่ให้คนในแอปพูดว่า nice to meet you ที่ห้าก็คือให้คนในแอปร้องเพลง Happy birthday to you Happy birthday to you อันที่หกก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนในแอปหรือว่าทำท่าทางก็ได้นะให้คนในแอปพูดว่า you so funny you so funny มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยให้ฮานินจับฉลากก่อนดีกว่าในฐานะที่คุณมาคนแรก
เอาอย่างนี้ผมก็ไปเตรียมการของผมได้นะ
ไม่โอเคจับฉลากตอนเล่นจับฉลากตอนเล่นจับฉลากตอนเล่น
Hello John. Hi, how are you?
I'm good.
I'm good. What's your name?
John.
Joanne.
โจอันโจ
Joanne. Joanne. My name is Bart. Basketball. You play? Ah, we are YouTuber.
Do you speak English?
Speak English? Yes. How old are you?
twenty-six.
twenty-six. Okay. You look very young. You look very young. Okay.
About you?
Huh? What's about you? Ah, uh, thirty-six.
Wow.
What is your job?
I'm working.
Let's play a game. Let's play a game.
Now we have a mission to do whatever to make you say a word that we got in my hand.
Ah, yes.
If you say that word in three minutes,
แปลว่าอะไรวะเนี่ย
พูดดิ
he win, okay?
แปลว่าอะไรวะเนี่ย เอาคำเดิมได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จับ
เฮียเอาคำเดิม
ไม่ได้จับแล้วเอาใหม่
เฮียสมัย
ไม่ได้คำว่าอะไร
You so funny.
เฮ้ยเฮียอ่าน
Ah, yeah. Where you come from?
Philippines.
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์มีอาหารอะไรที่อร่อยอร่อย
ถามว่าดิ
กูเก่งมากเลยเนอะกูเก่งมากเลยเนอะ
What your favorite food?
What your favorite food? ฮะข้าวข้าวหมก
อาคาโม
เขาบอกกินข้าวหมก
Chicken.
Chicken
อ่า chicken chicken
อ่า แล้วกูจะพูดยังไงเขาพูดอย่างเงี้ย
ก็บอกเลย I want to go
I want to go to Philippines. Let dancing with me.
Exercise.
Exercise. Exercise.
How okay then we can show we can show.
Why you laugh? Because why you laugh? Because
You're funny. You're funny. You're funny.
Thank you.
Oh, I love you very much.
You're so funny.
You so funny. You are right. What are you doing?
Hot, hot.
Hot.
Very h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 ot. Come on, come on. In Thailand. Very hot, hot, hot เลยอันเนี้ย
Very hot.
Hot กว่าเดิมอีก เฮ้ยชนะ เฮ้ยจะทำได้อ่ะ
แล้วก็เออ
This is my channel.
Bew Varaporn
Yeah.
Capture capture.
Wait, I can't take a pin.
Yeah.
Thank
You.
Thank you for playing game with us.
I love you.
Okay.
Okay, thank you.
Bye
Nice to talk with you. Bye bye. เฮ้ยเจ๋งมากเลยคนเนี้ยผ่านเลยอ่ะ อันนี้จบเลยอ่ะ
ความรู้สึกเป็นไง
เฮ้ยมันดีมากเลยแบบ เราได้คุยกับคนที่เราไม่ไม่เคยเห็นหน้าแล้วเราอยู่ประเทศไทยเราสามารถคุยกับคนฟิลิปปินส์แบบว่า
ฟิลิปปินส์อะ เนี่ยคือทำ mission สำเร็จอ่ะ
ก็เฮียเก่งเฮียบอกแล้วเฮียเก่ง เฮ้ยมันเจ๋งมากเลยแอปเนี้ยเรียกว่าแอปอะไรนะบิว
Ablo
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 เออ
ใช่ ความรู้สึกเป็นไงเมื่อกี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นดิแล้วก็
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นดิแล้วก็
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอ่ะ
นี่ผู้เข้าแข่งขันเรามาแล้วนะครับ ตัวเก่ง มาว่าทำได้ไหม
ไม่รู้
มารู้เปล่าว่าเฮียทำได้นะ ถ้าใครทำไม่ได้โดนเขียนหน้านะ
เอาอีกแล้ว
เฮียคุยกับคนนี่นะฟิลิปปินส์อะ สู้ไหมนี่เราจะมีคำอยู่ในนี้เดี๋ยวให้จับฉลาก
บิวว่ามาทำได้ มาทำได้อยู่แล้ว คนต่อไปก็คือหมาม้าของเรานั่นเองตื่นเต้นไหมวันนี้
ยังยังไม่รู้ทำอะไรต้องบอก
วันนี้เรานี่เราจะมาเจอแบบว่าคนใหม่ๆในแอป Ablo ก็คือแบบทั่วโลกเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามาได้คนประเทศอะไรพอไหม
แต่ว่านี่คือคำที่เราจะเป็น mission ในวันนี้ก็คือมาต้องจับฉลากขึ้นมาแล้วถ้ามาได้คำไหนอ่ะห้ามพูดคำนั้นแต่ให้คนนั้นอ่ะพูดออกมาให้ได้ว่าคือคำว่าอะไรมาก็จะชนะไปเลย
อุ้ยแม่โชว์เลยโชว์กล้องเลยได้คำว่าอะไร Good night
เลย
เอออย่างนี้
Good night แปลว่าอะไร
กับดักกับหัวครับ
Good night แปลว่า
นอน
เอ้ยฝันดี แม่ได้คำว่า good night อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่จะทำภารกิจสำเร็จไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแก้มค่ะ
สุนีค่ะ
คุณสุรี
สุนีสุนีสุนี
สุนี
สุนีเรามีภารกิจนะคะพร้อมหรือยังคะค่ะเรามีภารกิจ
ถ้าน้องพูดคำนี้ออกมาจะชนะเลย
ง่วงเหรอคะ
ไม่ใช่
นอน
ก่อนไปนอนต้องพูดว่าอะไรคะ
ก่อนไปนอน
ฝันดีนะ
ภาษาอังกฤษ
ฝันดีนะคะ
ภาษาอังกฤษ
โอ้ good night
ถูกต้องค่ะ
ได้รางวัลไหมเนี่ยคุณแม่
ค่ะขอบคุณนะคะที่ไม่ให้โดนลิปสติก
ได้เลยค่ะเต็มใจช่วยค่ะคุณแม่
ขอบคุณมากนะคะที่ร่วมสนุก แล้วเจอกันแล้วคุยกันนะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดมากเลยอ่ะมาทำได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ฟุกมั้ง
เฮ้ยโบแม่ทำได้ไง
กลัวแทบตาย
กลัวอะไร
กลัวโดนป้ายไง
อ๋อเหรอ
มันง่ายนะนี่
แล้วการที่มาได้คุยกับคนใหม่ๆมารู้สึกไง
ก็ตื่นเต้นนิดนึงอ่ะ
เอาแอบไปเล่นเองวะเนี่ยเล่นไม่เป็นเฮ้ยไปโหลดไหมมาเอาดีค่ะ
จะได้เจอคนใหม่ๆแลกเปลี่ยนความคิดกัน
เออเราอยู่แต่บ้านใช่ไหม
เราอยู่แต่บ้านทำกับข้าวให้ลูกอ่ะ
อุ้ย
ทำให้ลูกกินทุกวันเลยแต่ก็มีความสุขนะ
เออ
ทำกับข้าวให้ลูกกินมีความสุขนะ
อ่ะเก่งมากสุดยอดมาเก่งมากอ่ะแบบเป็นม้ามืดมากอ่ะ
บอกเลยนะคะว่าการแข่งขันนี้ดุเดือดมากทั้งแม่ทั้งเฮียบาสคือไม่มีใครแบบโดนเขียนหน้าเลยเกินคาดไหม
อืมเกินคาด
เพราะว่าโบไม่รอดใช่ไหม
แต่คนต่อไปเราต้องบอกว่าพีคมากคือลุงน้อยลุงน้อยวันนี้แล้วโอ้ยถนัดอีกแล้วอยากให้จับก่อนจับก่อนว่าได้คำว่าอะไรเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย Happy Birthday
อุ้ยอันนี้ง่ายอ่ะโอ้โหง่ายมากเลย
ปุ้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อแคทค่ะ
อ๋อผมนกน้อยโผบินครับผมนกน้อยโผบินครับ
เอ๊ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ค่ะ
สวยนะแก้มแดงแดงแป๊บเลย
แต่งหน้านะคะ
เฮ้ยเอลเอล
อายุยี่สิบห้าลองทายลุงได้อายุเท่าไหร่
อายุเหรอคะ
ครับ
ประมาณ สี่สิบกลางๆป่ะคะ
โอ้ไม่จริงใจแล้วคนนี้ไม่จริงใจ
ขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆอืมใช่ใช่ไม่แก่เหรอ
ไม่นะคะ
เหรอคนมันน่ารักกันอย่างเงี้ยนะทำงานอะไรครับ
ทำงานค่ะ
แถวไหนครับ
ช่วงนี้ work from home ค่ะ ก็เลยเนี่ยนั่งทำงานแล้วก็มีคน call มา
อ๋อชอบทานอะไรครับอาหารไทย
จริงก็ทานได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ผมชอบส้มตำ
ทำไมอะคะ
มันหอมปลาร้าดี ซุปหน่อไม้เนาะ
ไปไกลแล้วอยู่
อีกสองเม็ด
มาเริ่มภารกิจกันนะครับ
ได้ค่ะ
อ่ะเริ่มจับเวลาสามนาทีค่ะ
ตั้งท่าก่อนตั้งท่าก่อน
จับเวลาสามนาทีนะไปเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
วันนี้เป็นงานวัน
เฮ้ยได้เหรอ
วันวันวัน
วันนี้เป็นงานวัน
ชัยโย
ชอบร้องเพลงเปล่า
ชอบค่ะ
วันนี้เป็นงานวัน
สงกรานต์
อีกทีนึงอีกหน่อยอีกหน่อย
วันเกิด
เออต้องร้องเพลงอะไร
อ๋อ Happy birthday
เอ๊
Happy birthday
อุ้ยเก่งอ่ะ
โอเค
ขอบคุณนะครับ ไม่โดนไม่โดนทำโทษแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เรียบร้อย เป็นไงครับลุงน้อย
โอ้โหสบายสบายสวยมากเลยคนเนี้ย
สนุกไหมครับ
น่ารักดีสนุกเลยเนาะ
เย้อุ้ยไม่โดนเขียนหน้านะลุงน้อยเก่งมากเลยอ่ะ
ลุงน้อยมีเทคนิคอะไร
ประสบการณ์
ไม่รู้ป่ะตะแกะถ้าเราเป็นคนที่คุยอยู่ด้วยนะแล้วเขาร้องเพลงวันนี้เป็นวันรู้ว่าว่าร้องเพลงวันเด็กเด็กเอ้ยเด็กดีเลยนะตะแกะ
มันมีเพลงนึง
ใครร้อง
โอ้โหเพลงนี้สี่สิบปีกว่าแล้ว
คนนี้ก็อยู่ ตอนนี้ใครผ่านไปแล้วบ้างเฮียแม่ลุงน้อยฮะตะกี้คิดว่าจะโดนปะ
ไม่โดนนะ
ไปต่อไป What's your name?
Hi.
Wow.
Thank you so much.
So what are you doing? Sleep?
I'm sleeping. And you, by the way, give me your link,
Oh.
your YouTube channel.
Okay. Okay. I will. I will take to you. I will take to you.
I'm subscribe and you.
Thank you.
Thank you.
And โบกัญญารัตน์
So now we have a mission. Are you ready?
Come on.
Uh, we have a mission to do. Now we have a mission. The word, if you say that word in three minutes, I win. But you will not know the word.
Okay.
Okay.
อุ้ยโอเค What
What is it?
What am I doing?
Yes.
<laughs> What am I doing?
Uh, I I don't know.
When when you happy, you're gonna make
A smile.
Yes!
Smile.
Yeah.
Thank you. I win. I win.
Yeah.
Okay.
Thank you.
Hey, I'm happy for you. But you know, you are beautiful.
Thank you. I don't know.
I like I like you smile. I like you smile.
Yeah. <laughs> I'm so shy. <laughs> Ni- Nice to talk with you. Very nice to talk with you. Okay. See you later. Bye bye.
Bye bye.
ฮะ
มันส่งจุ๊บเหรอ
เออเขาส่งจุ๊บ
ขอเติมลิปแป๊บนึงอุ๊บสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอแป๊บนึงนะคะ ชื่ออะไรคะ
ครับชื่อปอนครับ
โบชื่อโบนะคะ
ครับ
ค่ะ คุณปอนอ๋อทำอะไรอยู่คะ
ทำงานอยู่ครับ
ฮะ <laughs> เราเราเล่นได้เหรอคะ
เล่นได้
โอเค โอเคค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบแปดครับปีนี้
โอ้ พี่ปอนเนาะ โบอายุยี่สิบห้านะคะ
อ๋อสวัสดีครับน้องโบ
ค่ะ เรียนจบอะไรมาคะ
จบมสวครับคณะ
อ๋อ
นวัตกรรมนวัตกรรมสื่อสารครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
คล้ายๆนิเทศครับคล้ายๆนิเทศ
อ๋อทำงานนิเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ทำตัดต่อ
โอเคค่ะ โอ้ตัดต่อด้วยเหรอคะ
ครับผมครับทำไมเสียงตกใจดังจังเลย
ตัดต่อขาดแคลนมากเลย
หาคนตัดต่ออยู่ งานหนักไหมคะช่วงนี้
หนักครับช่วงนี้หนัก
เสียงแบบสิ้นหวังมากหนักครับ เล่นเกมเลยได้ไหมคะ
เล่นเกมได้ครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่น
ไม่ถึงไม่ถึงวันนี้เราจะเล่นเกมกัน <laughs> ไม่ถึงเราจะเล่นเกมกันเป็นคนตลก
อ่ะพี่ปอนเริ่มนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโบจะบอกก่อนว่ากติกาเนี่ยคือ ถ้าโบจับคำไหนขึ้นมาเนี่ยพี่ปอนจะไม่รู้คำนั้นใช่ไหมแล้วโบก็ทำให้พี่ปอนพูดคำนั้นขึ้นมา แล้วถ้าพี่ปอนพูดคำนั้นขึ้นมาคือโบจะชนะภายในสาม สามนาทีนะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ปอนไม่พูดอ่ะโบก็จะแพ้ก็จะโดนทำโทษ ฝากด้วยนะคะ ยิ้มแบบนี้น่ากลัวอยู่นะ ขอพูดต้องพูดภายในสามนาทีนะคะหนึ่งสองสามคำว่า โอโอเคโบได้คำนั้นขึ้นมาแล้วค่ะ ครั้งแรกแบบเวลาเจอกันครั้งแรกอย่างเงี้ยแบบ hi แล้วเราก็จะพูดคำว่า
ให้
ผ่านไปแล้วสามสิบวินาทีค่ะเฮ้ยจริงเหรอ เดี๋ยวกันนะ เวลา hi เสร็จแล้วเราแบบถามชื่อกันแล้วปุ๊บเราก็จะแบบ
แบบ
หนึ่งนาทีผ่านไปค่ะ
ถามชื่อไง พอเราถามชื่อกันเสร็จแล้วยังไงต่อคะคุณปอน เราก็ต้องแบบตอบรับกันแบบ ทักทายอ่ะคุณปอน
คุณปอนพูดออกมาเลยค่ะ อ่ะ
เอาใหม่ again please.
Nice to meet you.
Yeah, thank you.
เฮ้ย
กวน
ขอบคุณมากเลยค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ อันนี้ทำงานอะไรต่อนะคะตัดต่อตัดต่อต่อใช่ไหมอ๋อ ถามโบบ้างไหมว่าโบทำงานอะไร เดี๋ยวบทสนทนามันจะแคบเกินไป
น้องโบทำงานอะไรอยู่ฮะ
อ๋อโบนะคะ ตอนนี้โบก็เอ่อเป็นอินฟลูเอนเซอร์ <laughs> เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ แล้วก็ทำ YouTube Channel ค่ะ ชื่อว่า YouTube โบกัญญารัตน์นั่นเองค่ะ
อืมเดี๋ยวไปติดตามครับ
เอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ถามต่อไหมคะ พี่ว่าโบทำจมูกดีไหม อุ้ยเขาค้างแล้ว ไม่ไม่ทำก็น่ารักดีอยู่แล้วเนาะอ้าแค่นี้ก็น่ารักแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
เขาดูอึดอัดมากเลย โอเคค่ะพี่ปอนขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นไปได้ยังไงว่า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  mission ในวันนี้ไม่มีใครโดนเขียนหน้าสักคนเลยเป็นเทคนิคไง
เทคนิคนะคะก็คือต้องต้องพยายามแบบว่า image แบบจินตนาการว่า เอ้ยถ้าเป็นเราเล่นเนี่ย เราจะเราจะพูดไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามพูดให้เขาพูดคำนั้นออกมาให้ได้ เลิศไหมโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่องคุณ Bew Varaporn ด้วยนะคะ ที่เชิญช่องโบกัญญารัตน์มานะคะมาเล่นแอป
Ablo
Ablo ในวันนี้นะคะเอาจริงๆถ้าเกิดไม่ได้อัดคลิปเราก็จะเล่นกันนะ
ใช่
สนุกนะสนุกมากเลยแล้วก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาเล่นกันนะคะเพราะว่าเป็นการฝึกภาษาด้วย
ไม่มีใครไม่โดนลิปสติกเลยวันนี้เตรียมมาเสียดายอ่ะ
ลิปใช้ลิปอันนี้เลยเหรอ
โดนหน่อยไหม
อย่าขอร้องขอร้องจริง
พูดเล่นดีไปเฉยอ่ะ
ลิปดีอเลยนะเว้ย
ขอบคุณโบด้วยนะวันนี้ไป
Let's play game with me maybe.
Ah,
My turn, my turn.
ธนิน turn.
Subscribers.
Three
Um,
three minutes. Okay.
Okay, three minutes. Hum, dum, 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 dum.
Wow.
Oh, this is a hard one.
It's so hard.
This is a hard one.
Yes.
It's an, can I say it's an animal?
Uh huh.
And it's found in a very, very, very hot place. Wild animal. Predators, can you guess? With mane.
Huh?
Big animal.
Alive or it is extinct?
They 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 still have not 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 extinct. Yellow, plain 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 color, with mane.
Lion, lion.
Yes! I'm very good at this.
Good.
Lion.
You are so good.
I also want.
Do do you want more?
You want more?
<laughs> Actually, we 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 have quite a few. Okay, this is hard because I think it's hard. <laughs> But I'll try. Okay. It's the it's an object. Tell the time.
Wow, you're good. <laughs> No, you, you, you guessed it right from the first time. I I thought you were gonna say watch or something else, but a clock is
No, no,
Ow.
It was the first word that came to my mind, clock.
Is- Okay.
So I said clock.
You play game very well.
He's very good.
Yes.
So thank thank you, A J. I think we we we, we gotta go now. Um, and we're gonna end the live streaming soon. Um, thank you everyone in the live stream. We'll see you soon.
Bye bye.
Bye bye.
You guys are awesome. You guys are awesome.
Thank you, you too, A J.
Too.
Thank you very much.
Bye.
Bye everyone.
เฮ้ยทุกคน เฮ้ยฟีเจอร์นี้คือดีมากเลยอะ
ใช่
แบบตอนแรกเราคุยกันทีละคนทีละคนทีละคนใช่ปะอันเนี้ยคุยกันหลายคนแล้วแบบมีหลายหลายๆคนที่แบบเขามีเพื่อนเป็นคนไทยอะเฮ้ยแต่ชอบฟีเจอร์ไลฟ์สดใน
เออ
Ablo มากเลยอะ
มันได้คุยกับคนไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนคนไปเรื่อยๆ ได้ด้วยอะเหมือนให้คนเข้ามาคุยกับเราเรื่อยๆอะ
ใช่ ให้มีคนให้เพชรเราให้ mini heart เราอะไรเงี้ย
นี่ไง
เฮ้ยชอบอะเอาจริงๆป่ะหนึ่งเลยนะ ที่ได้ที่สุดเลยนะ คือการได้ฝึกภาษาอังกฤษ
ใช่
แล้วกับทุกคนดูแบบ welcome เรามากๆแบบดูน่ารักอะสวัสดีครับก็
สวัสดีครับก็มี
คนจีนก็พูดกับเราเนาะเฮ้ยอันนี้แบบเปิดโลกมากนะปกติไม่ไม่ค่อยเล่นอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าอันนี้คือแบบว่าได้ทั้งแบบว่ารู้จักคนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ ๆ แล้วก็คืออยู่บ้านอะเราสามารถคุยกับคนทั่วโลกได้
เราเหมือนไปเที่ยวได้รอบโลกอ่ะ
เออ ต้องขอบคุณแอป Ablo มากเลยนะ แบบเปิดโลกมากแบบวิ้งเลยตะกี้โอ้โห
อืม ใช่
ทุกคนจะบอกว่าเพลินมากแอป Ablo นี่คืออยากเข้าเลยนะ เข้าแล้วคือออกยากมากเลยนะทุกคนนี่ให้ดูหลักฐาน กินคนเดียว
น้ำหมด
น้ำหมดไปขวด จะบอกว่าอยากให้ทุกคนอะโหลดมาเล่นเลยนะทุกคนโหลดมาเลยแอป Ablo นะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ใน description นะทุกคนก็คือแบบ เฮ้ยมันมันมัน very good อะเฮียยังชอบเลยว่าเฮียเข้ามาแล้วเฮียบอกว่าเฮ้ยดีจังเลยได้ฝึกภาษาอังกฤษได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกอะเราคุยกันแบบว่าหนึ่งต่อหนึ่งใช่ป่ะแต่ตอนเนี้ยเราไลฟ์สดอะเราตอนแรกไลฟ์สดเล่นๆเนาะเพราะว่าเราชอบไลฟ์สดกันอยู่แล้วทุกคน
เราก็ลองสิอ้าวเขามีไลฟ์สดนะ เราก็ลองหน่อย
เฮ้ยแล้วตอนแรกพอไลฟ์สดเราก็มีคนมาคุยกับเราเต็มเลยแล้วถามคำหนึ่งว่าเราอยู่บ้านอะมันจะมีโอกาสที่เราได้ไปคุยกับคนเนปาลไหม
อืม ไม่มี
ไม่มีเลยนะต้องคือยากมากอะ
ก็คือสรุปว่าแอปเนี่ยทำให้เราได้เจอคนใหม่ๆ ได้รู้จักแบบคนใหม่ๆ ได้แบบ connection ใหม่ๆ อะไรเงี้ย
happy
ได้แลกเปลี่ยนความคิดความรู้หรือว่าวัฒนธรรมกันด้วยแบบว่า
อืม
เฮ้ยบ้านคุณกินอะไรชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบ
คือจะบอกว่าเขาเนี่ยทำให้เราได้ connect กันไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทย
อืม
หรือประเทศใกล้เคียง หรือว่าแบบโซนยุโรปอะมาหมดเลย
ใช่
ทำให้เราสามารถที่แบบสื่อสารได้พูดคุยกันได้อะ
ใช่คือแบบ
นี่คือ amazing
เขาเรียกว่า worldwide
worldwide มากใช่
อืม
คิดว่าได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้ ทุกคนทำได้หมด
ทำได้ได้ยังไงอะจับเวลาด้วยสามนาที แต่ถ้าคลิปหน้าใครอยากให้เราทำคลิปแบบนี้อีกนะ คอมเมนต์มา สนุกอะ
โอเค
เพราะว่าติดใจจากพูดแทนพิมพ์ไง
อ่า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 
ปกอ่ะถ้าทุกคนดูช่องไม่เคยเห็นวิวทำคลิปแบบนี้เลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบคือมันทำให้เราแบบกล้าพูดภาษาอังกฤษด้วยนะแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยได้ขุดวิชาที่เราร่ำเรียนมา
อืม
A B C D F U
ขาด E ไปตัวหนึ่ง
โอเค ทุกคนไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำ mission อะไรอีกก็เดี๋ยวเราติดตามนะคะทุกคนสำหรับวันนี้มาเล่นสนุกสนุกๆกันไปก่อนละค่ะทุกคนเสียดาย
แค่นั้น
ค่ะทุกคนไปก่อนละค่ะ
ค่ะ
bye
bye